สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะครับสลับในที่ในช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับทุกท่านกันเลยนะครับก็กลับมา พบด้วยกันนะครับสลับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นนะครับในที่ใน2ตัวล่างนะครับสลับในมีทั้งสูตรใหม่แล้วก็ในสูตรเก่า นะครับเนาะ สูตรใหม่ก็จะเป็นในสูตร221นะครับลงวันที่นะครับลงเดือน2เนาะนะครับกุมภานะครับสถิติย้อนหลังไปนะครับก็จะเป็นในที่ใน5งวดติดนะครับก็เป็นสูตร2ตัวล่างมาทั้งตัวตรงแล้วก็ในตัวกลับนะครับสถิติ ในตรงนี้นะฮะ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งนะฮะนี่ สูตรนี้งวดที่แล้วเข้าไปในบนเนาะ79นะครับ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งนะ สูตรนี้ก็นะครับให้ไป12ออกมา23นะ ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ โอเคนะแล้วก็จะมาดูแต้มล่างด้วยนะครับ แต้มล่าง ทั้ง2สูตรนะฮะ ซึ่งแต้มล่างในงวดที่แล้วนะครับก็2บวก3ใน5เนาะมาเข้าในสูตรนี้นะ แล้วก็ในสูตรวิ่งล่างด้วยสูตรวิ่งล่างในงวดที่แล้วก็ มา2นะครับ เดี๋ยวมารวบรวมให้ดูกันแล้วกันนะครับแล้วก็จะมาเปรียบเทียบดูกันกับในเลขดับล่างด้วยนะครับ โอเคนะฮะมาดูในสูตร เก่านะครับมาดูในสูตรเก่านะ สูตรลงวันแรกวันที่17นะครับ จับคู่นะฮะ ในสูตรนี้งวดที่แล้วที่เข้าบน แต่เป็นสูตรล่างนะครับหลัก10เป็น9กับ0หลักหน่วยเป็น0 1 2นะครับจับคู่ก็จะเป็นในที่ใน9 9 0 9 1 9 2 0 0 0 1 0 2นะครับ นั่นแหละนะครับ ส่วนในอีกสูตรหนึ่งนะครับสูตรที่แล้วนะฮะในงวดที่แล้ว สูตรนี้นะครับก็ ลงงวดแรกไปนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับแล้วก็นะครับถัดมาก็จะเป็นในที่ ใน ใกล้เคียงนะ13ออกมา23นะครับก็ถือว่าหลักหน่วยก็ยังมาอยู่นะในสูตรนี้นะครับส่วนในล่าสุดนะครับ หลัก17กับ8นะหลักหน่วยเป็น3 4 5นะครับ ก็ จับคู่ให้เป็นที่7 7 3 7 4 7 5 8 3 8 4แล้วก็85นะครับ และนี่ก็จะเป็นในสูตรเก่านะฮะเก่าทั้ง2สูตรนะครับเนาะนะจะเป็นสูตรไหนที่มานะครับจะออกไหมนะครับก็ อันนี้สูตร1 1 7 1 1 7 2นะแล้วก็ในสูตรใหม่ สูตรนี้นะฮะสูตรใหม่ลงงวดแรก หลัก10 1กับ2หลักหน่วย4กับ5นะครับจับคู่ก็จะเป็นในที่ใน1 1 4 1 5 2 4 2 5นั่นแหละนะครับ ก็จะเป็นนะครับในที่ นะครับในตรงนี้นะก็เท่าที่ดูแล้วนะครับมันก็ไม่ได้ชนกันนะครับ เนาะ ไม่ได้ชนกันเลยนะครับ ส่วนในนะครับ วิ่งล่าง วิ่งล่างนะครับ ส่วนในนี้ไม่มา โอเคก็ถือว่าลงงวดแรกเนี่ย มีเข้ามาอยู่เนาะแล้วก็เข้า หลุดเข้า นะครับ งวดแรกหลุดนะ ก็ถือว่า1 2 3 4 5 5งวดเข้า3งวดนะก็ถือว่าโอเคอยู่ นะครับ5งวดเข้า3งวด นะครับ นะครับก็วิ่งล่าง901นี่นะครับ901นะครับ แล้วก็ นะครับแต้มล่าง 890 234นะครับ นี่นะครับก็ไม่ชนกันเลยนะครับแต้มล่างแต่งวดแต่สูตรนี้เข้านะครับ เนาะแต่มันสลับกันหรือเปล่าเนาะ ครั้งก่อนสูตรนี้เข้า แล้วก็สูตรนี้หลุด อันนี้หลุดมาเข้านะจะสลับมาตรงนี้หรือเปล่าถ้าสลับมาตรงนี้เป็น2 3 4 2 3 4 แต้มล่าง2 3 4 8 9 0อ่ะถ้าเป็นในสูตรนี้2 3 4นะครับ อ่ะถ้าแบบสูตรนี้จะมา2 3 4อ่ะ0 2แล้วก็3ถ้า3 3ตรงนี้มี3มี3มี2 8 4 8 5นะครับ ส่วนมี4มีไหม โอเคนะถ้าว่าสูตรนี้จะมานะครับถ้าล่าง ก็นี่แหละแต่84เลขออกยากๆเนาะถ้า02กับ85นี่ก็มีลุ้นนะครับเนาะ ส่วนในดับล่าง ก็ถ้าดับล่างเนี่ย หลัก10ก็เป็น8 2 6 3 1ลำดับเป็น8 7 9 6 8นะครับ นั่นแหละนะครับ แต่หลัก10เนี่ยหลุดยากนะครับ แต่8นี่ทั้งหลัก10หลักหน่วยเลยเนาะนะฮะแต่2ก็ได้อยู่นะถ้า0 2นะครับ แต่2ในหลัก10แต่สูตรที่มันหลุดบ่อยก็คือเนี่ย2 3 4 5เนี่ย2 3 4 5เนี่ยแต่สูตรหลุดยากเลยเนี่ยก็คือสูตรที่1ทั้ง10ทั้งหน่วยแต่ก็ไม่มีอะไรแน่นอนหรอกนะครับบางทีสูตรดับเนี่ยมันก็อาจจะมาเป็นเลขเด่นก็ได้นะครับอันนี้เป็นดับล่าง วิ่งล่างนะครับนี่ จะเป็นสูตรไหนที่มานะครับก็หวังว่าจะมีอยู่ในนี้แล้วกันในสูตรนะครับ นี่ถ้าแต้มล่างส่วนถ้าแต้ม890เนาะเผื่อในตรงนี้มันเข้าอีกนี่สูตรนี้เผื่อเข้าอีก890 890 9นี่9มี90 890 00 890 7 73 9 9มีไหมแต้ม9 9ก็มี90อ่ะ นี่ถ้าเป็นในชุดนี้นะครับ890นี่จะเป็นสูตรแต้มไหนที่มาแต้มตรงนี้หรือตรงนี้นะครับเนาะก็ แคปหน้าจอกันไปนะครับทำไปพิจารณากันนะครับอันนี้สรุปโดยรวมๆเลยนะในที่ในล่างนะครับทั้งสูตรใหม่แล้วก็สูตรเก่านะครับเนาะแล้วก็ ในดับล่างนะครับ นี่เลย มาเดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบกันกับในสูตรนี้ก็ได้นะครับ นี่ก็นำไปตัดก็ได้เนาะ อย่าลืมกดไลค์แล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ